ท่านประธานที่เคารพผมขจิตร ชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดอุดรธานี ท่านประธานครับ ในมาตรา 25 ว่าด้วยการพ้นจากตำแหน่ง มาตรา 24 นี่เขาบอกให้พ้นตามวาระ แต่มาตรา 25 นี่ เขาบอกว่าพ้นจากตำแหน่งเมื่อตายไม่มีปัญหาวงเล็บ 1 วงเล็บ 2 ลาออก วงเล็บ 3 ขาดคุณสมบัติ วงเล็บ 4 เป็นคนไร้ความสามารถโดยศาล วงเล็บ 5 ก็เป็นบุคคลล้มละลายทุจริต ผมติดใจที่วงเล็บ 6 ครับ วงเล็บ 6 เขียนว่า โดยสรุปความว่า นายกสภามหาวิทยาลัยและสมาชิกสภากรรมการ สภามหาวิทยาลัยเนี่ย จะออกโดยมติถอดถอน ไม่น้อยกว่า2 ใน 3 ร่างเดิมนี่เขียนว่า ให้ถอดถอนด้วยคะแนน เสียง เกินครึ่ง หนึ่ง ท่านประธานครับ ธรรมชาติของคนที่เป็นกรรมการหรือธรรมชาติของสังคมไทยทั่วไปนี่ผมไม่ทราบว่าท่านกรรมาธิการเสียงส่วนมากทราบหรือเปล่า การที่จะลงมติการที่จะ ไปยกมือให้พ้นจากตำแหน่งหายากครับ ท่านหาครึ่งหนึ่งนี่ยังยากแล้ว กรรมการทั้งหมดเท่าที่ไล่มานี่มี24แล้วท่านไปหาคน12คนเนี่ย มายกให้คนที่ แต่คนที่จะออกนี่ คือกรณีที่หนึ่ง ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง กรณีที่สองเขียนไว้ว่า มีความประพฤติเสื่อมเสีย ยกสองกรณีเนี่ย ผิดจริยธรรมร้ายแรงนี่ไม่จำเป็นจะต้องถึงครึ่งก็ได้ มีคนเขียนหนังสือพิสูจน์ได้คนเดียวก็ควรจะออกไปแล้ว ท่านทราบไหมครับกรรมาธิการทั้งหลายเนี่ยอยู่ตามมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ย ความไร้คุณภาพเนี่ยมันเกิดจากตรงที่ท่านเขียนนี่แหละ ท่านเขียนลงไปได้ยังไงต้องหาคน2 ใน 3จะหากี่ปี ถึงจะขับกันออกได้เนี่ย เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยด้วยกันเนี่ย ผมว่ามันเป็นกฎหนึ่ง ไม่เห็นด้วยต้องกลับไปร่างเดิม ในมาตรา 25 วงเล็บ 6 เนี่ย ต้องกลับไปร่างเดิม ใช้คะแนนครึ่งเดียวก็ออกยากแล้ว ท่านประธานครับ ผมยืนยันได้ว่าสิ่งนี้นี่ เขียนกฎหมายแบบนี้นี่ เป็นกฎหมายที่ใช้ไม่ได้ ลองดู4 ปีข้างหน้านี่ จะมีมหาวิทยาลัยกี่แห่งที่จะทำได้ โดยใช้เสียง2 ใน 3นี่ ผมจึงขอเรียกร้องไปยังสมาชิกสภาทั้งหลาย อันนี้ต้องกลับไปร่างเดิมครับ25 วงเล็บ 6 ต้องกลับไปร่างเดิม ขอเรียกร้องไปยังวิปทั้งสองฝ่ายด้วยคุยกันให้รู้เรื่อง ต้องเขียนกฎหมายให้ปฏิบัติได้ ให้เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เรื่องเขียนกฎหมายให้เกาหลังกันเหมือนที่บางท่านพูดนะ ผมยืนยันฮะต้องกลับไปสู่ร่างเดิม ขอบคุณครับ